สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงปู่อี วัดสัตหีบนะครับปี 2515 นะครับมีพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ นะ ใหญ่นะครับในปี 2515 นะครับ โดยเกจิอาจารย์ที่ร่วมเสกก็มีนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมมาเสกนะครับรายการนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแล้วก็มีหลวงพ่อพิเชียรวัดเครือวัน หลวงพ่อเหมือนวัดกำแพงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับหลวงพ่อทองอยู่วัดบางเสร่นะครับหลวงพ่อสำลีวัดห้วยยาง นะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มอุดกิ่งนะครับ หลังเลขตัวหนึ่ง หลวงปู่อีนะครับหลวงพ่ออีเนี่ยท่านก็เป็นเกจิชื่อดังนะครับ จะเป็นศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนั่นเอง นะครับแล้วก็ท่าน ชอบธุดงค์ไปเรื่อยนะครับผม นะครับ สุดท้ายก็ ประมาณปี 2450 นะครับ ก็มาปักหลัก นะครับ มาสร้างวัด สัตหีบตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดสัตหีบมาเรื่อยนะครับวัตถุมงคลท่านก็มีหลายอย่างนะครับ ว่ากันว่า นะครับรูปเหมือนท่านถึงแม้จะไม่ทันท่านเสกแต่ความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ด้อยกว่ากันนะครับโดยมี พระเกจิชื่อดังในยุคนั้นเสกก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับ เพราะว่า ของหลวงปู่อีเนี่ยท่านเป็นพระยุคนู้นเลยนะ2405นะครับพระยุค2405นะครับ ส่วนมา2515 2515เนี่ยก็เป็นยุคของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้ว นะครับหลวงปู่ทิมก็เสก วัตถุมงคลหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็มีราคาแพงนะครับก็คือ พระชุดนี้ก็เป็นพระที่ นะครับเป็นเกจิชื่อดังในอดีตเสกนั่นเอง นะครับ ผ่านระยะเวลามาแล้วก็ ปัจจุบัน 2568 นะตั้งแต่ 2515 ก็คือ 53 ปี นะครับ ระยะเวลาผ่านมา 53 ปีนะครับ พระองค์นี้นะครับผม รายการนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ